พยายามช่วยเพื่อนหน่อยตั้ง ไม่ใช่ปล่อยให้เขาเล่น พยายามช่วยเพื่อน
อยู่ทางด้านผู้รักษาประตูครับนี่บัณฑิตครับแม่จะออกบอลอย่างไรครับนี่เอาละครับยกไปที่แดนบนก็ยังไม่ผ่านนี่เซนเตอร์แบ็กหนุ่มรูปหล่อสูงยาวขาวตัวขยับมาที่ยี่สิบสี่นี่นะครับแม่ผู้เล่นที่ร่างเล็กแต่หัวใจใหญ่ ปั๊มบอลแม่ความแข็งแกร่งของทางด้านผู้เล่นโมพิมายครับต้องคืนมาที่ผู้รักษาประตูครับพลสบต
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วมาอีกแล้วแล้วก็พา วันนี้ครับนี่ซ้ายโค้งเขาหาประตูของทางด้านทีมงานโมพิมาย ลูกสูตรมาแตะเข้าขวาแล้วก็ยังไงแม่สับหลอกจังหวะนี้ทำบอลมาเข้าทางเอาละครับอย่างทางด้านบัณฑิตครับแม่จะโต้กลับได้ไหมขยับมาที่แดนซ้ายเอาเลยจะโต้กลับมาแล้วครับสำหรับบัณฑิตอะคาเดมี่ครับเพื่อนเติมแต่ยังไม่จ่ายครับยังไงขยับมาแม่นี่ครับคิดช้าทำช้าเสียบอลในทางด้านโมพิมายครับจะได้โต้กลับมาฝั่งทางด้านซ้ายไหลคืนมาที่ผู้เล่นนัมเบอร์เจ็ดเอาเลยโยกโยกโยกหลอกโยกหลอกมายังไงเอามีสามคนแล้วตัดเข้าในแล้วก็ยังไม่ผ่านทางด้านบัณฑิตอะคาเดมี่นี่นะครับอยู่ที่ฝั่งทางด้านแดนกลางจะขึ้นไปจังหวะนี้ปั๊มบอลมาที่แดนซ้ายขยับขึ้นมาจังหวะนี้ต้องอยู่ที่ทางด้านโมพิมายเคลียร์
มึงทำไมกลัวเขาจังไอ้ตั้ง
ดูผู้เล่นครับผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บกับแพทย์ประจำทีมครับ
เขาเล็กกว่ามึงอีก
ฮะ
บอกตั้งว่าเล่นริมเส้นเหมือนเดิม
ก็เล่นริมเส้นเลยนะ
ตัดตัดเข้าในไง
ไม่เป็นไรปล่อยให้เด็กมันแก้เกมเอง
เอาละครับชมเกมการแข่งขันกันต่อครับ อยู่ทางด้านกับปิตันทีม
เซนไปไว้ใจไอ้พอดงานเข้า
นี่นะครับไหลมาที่ฝั่งซ้ายให้บอลไปดีครับอยู่ทางด้านโมพิมาย แหมยอมการตัดไว้ได้ครับนี่ขึ้นไปที่แดนซ้ายทันไม่ทันแล้วก็ยังอยู่ทางด้านโมพิมายครับ ทางด้านนี่ครับเซ็นเตอร์แบ็กหนุ่มรูปหล่อคืนมาที่ผู้รักษาประตู ขยับมาที่แดนกลางครับพลิกมาแล้วแม่คืนมาได้สวยซะด้วยครับแดนกลางของทางด้านโมพิมาย ยัดมาฝั่งทางด้านแดนขวาแม่แตะลอดตูดมาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านผู้เล่นของทางด้านบัณฑิตยังอยู่ทางด้านโมพิมายครับยังตัดจี้เข้าในเอาโดยจะได้จี้แล้วก็ไหลคืนมาให้เพื่อนนี่นะครับจะไม่สเต็ปเท้านี่ความคล่องตัวไม่ธรรมดากดขวามาปังและออกหลังไป
โอ้ เด็กวัยนี้เด็กวัยนี้ต้องสู้เรื่องสรีระนั่นนะ เบสิกอะไรไม่ค่อยต่างกันหรอกเด็ก สรีระมันต่างกันปุ๊บมันเริ่มต่าง
ไปข้างบน
เอาละครับอยู่ทางด้าน
เซนก็ไม่ขึ้น
บัณฑิตครับ
ขึ้นไม่เป็น
นี่นะครับอาคาเดมี่
ออนเซนขึ้นข้างบน
แกยกข้างผู้เล่นเบอร์เก้ามา
เริ่มบีบเร็วนะ
บอลหลุดจังหวะนี้ครับเนี่ยสเต็ปเท้ายังเบียดยังบังยังคึงกันอยู่ครับนี่เสียบอลทางด้านกับปิตันทีมอย่างทางด้านนี่บัณฑิตจิ้มมาอารวยแดนขวาควบมามาแล้วแม่ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูทางด้านโมพิมายครับเคลียร์ขึ้นมาจังหวะนี้ยังปั๊มบอลกันอยู่ครับนี่ยังได้ไม่ได้ยังอยู่
มันเซนมันเซนไปค้ำให้
อยู่ตรงนี้
ให้ไอ้พอดออกบอลไอ้พอดมันจะออกบอลไม่ค่อยจะออก
คนอื่นมีแต่ไปก่อนจุด อันนี้ไปหลังจุด
อยู่ทางด้าน
เติมเติมเติมออเซนเรียกบอล
บัณฑิตยังดีครับในประตูยังไม่ต้องเก้า ด้วยเวลาที่เหลืออยู่ครับแม่ด้วยสกอร์ที่ตามหลังอยู่ครับนี่ศูนย์สอง อยู่ทางด้านกัปตันทีมแม่แข็งโป๊กและเก๋ามากครับสำหรับนี่นะครับแม่เซนเตอร์แบ็กของทางด้านบัณฑิตครับโอ้แกนิ่งมากเลยขยับมาที่ฝั่งทางด้านแดนขวา
ไอ้พอด
โอ้แต่มาสะดุดไม่ผ่านทางด้านโมพิมายครับหลุดออกหลังไป
โอ้คนอื่นเล่น
เซนไม่ต้องห่วงอะไรพอดอะ
ลูกตั้งเตะจากปากประตูครับของทางด้านบัณฑิตอะคาเดมี่ครับ
ไม่ฝั่งฝั่งนี้ก็ส่งไม่ได้ฝั่งนี้ก็ส่งไม่ได้
จะขยับยังไงครับด้วยสกอร์ที่ตามหลังโย
ก็จะมีกลางตัวเดียวกับหน้าเลย
ใช่ไหม
อ่า
ด้วยนี่แหละครับเวลาที่เหลืออยู่ครับโอกาสต่อจากนี้ครับแม่จะขึ้นเกมไม่ได้ต่อ
ไอประตูมันชอบส่งกลางเหรอวะ
ตัว
ครับไปที่ต้นเพชรแดนบนไหลมาริมเส้นฝั่งทางด้านแดนขวายังไม่ผ่านโมพิมายครับแตะเข้าในแตะเข้าในไอ้ขาอ่อนไปแล้วยังอยู่ที่ด้านยี่สิบสี่ของทางด้านโมพิมายครับแม่ ปั๊มบอลมาจังหวะนี้แม่นี่นะครับไหลชนไหลยังอยู่ที่ทางด้านโมโมอะไรโมพิมาย ทีบอลมาจังหวะนี้บอลค่อยๆออก ออกประตูไปเลย
อยู่บน แบบนี้
เป็นลูกเตะมุมครับเอาละครับกดบอลเล่นเร็วมาแล้ว ไหลแตะเข้าขวามาปัง
โอ้โหฉลับ
เสียงอะไรเนาะเมื่อกี้เนาะ โอ้ยผมนึกว่าเสียงเหมือนขวด <laughs> คนละขวดคนละสีตกใจหมดเลยเอาละครับไหลมาจังหวะนี้ครับยังไม่ผ่านทางด้านนี่แหละครับบัณฑิตครับอยู่ที่ริมเส้นทางด้านของเคาะมาเอาละเว้ยจะเข้าเกมยังไงครับโดนเพชรแดนบนติดทางด้านโมพิมายโมพิมายไหลมาจังหวะนี้คืนมาหนึ่งสองแล้วก็กดสั้น ยังไม่ได้สิบแปดไหลคืนมาหน้าปากประตูโยกเข้าขวาตัดเข้าในอย่างไรแล้วก็ปัง
โอ้โห สามวืด
โอ้โห
โอ้โห
ยังไม่ผ่านนี่แหละครับผู้รักษาประตูของทางด้านบัณฑิตอะคาเดมี่ครับเอาละครับยกยาวๆไปที่แดน
เต็มที่
มงไปหน้าเลย
ซ้ายจะได้ดวลกันหนึ่งหนึ่งกับสำหรับนี่ครับพ่อหนุ่มรูปหล่อโอ้โหนี่แหละครับแข็งโป๊กยังอยู่ที่ทางด้านนี้ครับเซนเตอร์แบ็กของเขาครับต้องตีบอล
โอ้ ไม่
อันนี้ก็อันนี้อันนี้มือโกเขาเชื่อเลย
ย้อนคืนมาที่ผู้รักษาประตูครับ
มือโกเรามากี่วัน
เอาละครับยกมาหลอกข้างไป ลงทุ่มครับของทางด้านบัณฑิต อะคาเดมี่ครับเอาละเว้ยทุ่มยัดมาแล้ว นี่นะครับผู้เล่นเบอร์เก้าผ่านมาที่แดนกลางครับแตะบอลคืนมาช่องนี้ถึงไหมโอ้โหหลุดมาแล้วแต่ว่านี่แหละครับบอลมันแรงถึงทางด้านผู้รักษาประตูให้บอลมาที่ฝั่งทางด้านแดนซ้ายแล้วก็หลุดออก ครับพี่น้อง เอาละครับแม่อยู่ที่ทางด้านนี้แล้วครับแม่ลองน้ำสีเหลืองเสือเหลืองของทางด้านบัณฑิตอะคาเดมี่ เดี๋ยวได้เป็นลูกทุ่มครับฝั่งทางด้านริมเส้นขวา จะขยับยังไงครับโดยสกอร์ที่ตามหลังอยู่ครับแม่ ถ้าไล่มาสักหนึ่งประตูครับช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับมาแน่นอน เอาละครับคืนมาตกเลยควบมาแล้วควบมาแล้ว แต่ยังมาแก้ไขไว้ได้ครับสำหรับสิบสองไหลมาช่องนี้ หนึ่งสองเอาแล้วเว้ยให้บอลไม่ดีเอาแล้วเคาะบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็กดขวามาแล้วก็ปัง ยังโยโอ้ยมันคงไม่พอครับลูกยิงจังหวะนี้ครับปั่นโค้งของทางด้านโมพิมายเอาละครับอยู่ทางด้านบัณฑิตครับแม่โมพิมายเนี่ยขึ้นมาพิษเลย แล้วก็สกัดออกข้างไปครับ
ไป
เออ
เปอร์เซ็นต์ดีมากดีมากเอาแบบนี้อีกเอาแบบนี้อีก
เรียบร้อยเอาไว้
เอาบอลมาเล่นเอาบอลมาเล่นโอ้จาน
น่าจะไล่มาแล้วครับในหนึ่งประตูต่อสองครับด้วยเวลาที่เหลืออยู่นี่บอกแล้ว
เดี๋ยวไม่จาน
ถ้าไล่มานี่ครับด้วยสกอร์อย่างนี้นี่มันแน่นอน
จาน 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 จาน
โอ้ยตัง
ไม่ใช่ลูกหนูยิงเข้าหนูไปเชียร์ไม่ได้
ขอโทษขอโทษ งงงง
โอ้ยตกใจหมดเลย
มันรีบมันรีบ
เสีย
มันรีบเล่น
นักกีฬาจูนจูน จูนจูนสติ
รีบ
นะครับ
ก่อน
ไปเล่น
ลงเริ่มเล่น
อาจจะถึงเวลาแล้วแหละตอนนี้เพราะว่า
กันใหม่ครับอย่างด้านโมพิมาย เอาละครับในหนึ่งประตูต่อสองครับด้วยเวลาที่เหลืออยู่ครับนี่เร่งรีบซะหน่อยเอาเราไปอยู่ที่ทางด้านแดนซ้ายครับตัดมาริมเส้นมานี่ครับ
โอ้ไม่ถึงดิ โอ้ยโบ๊ทวิ่งบอลอยู่คิดตั้นเยี่ยม
อาจารย์
เห็นบอลทางด้านบัณฑิต
จานแล้วเดี๋ยวที่คุย
เอาเซตเติมเอาเซตเติม
บัณฑิตจะยังไง จะยังไงยังไม่มีช่องเพื่อนยังไม่ขยับครับนี่
ไปอีก
ไปเองเลย
ตีบอลมาที่ทางด้านกับปิตันทีมของเขา
ไปเองเลย เหลี่ยม คลองไว้คลองไว้
ยังคงครองบอลอยู่ครับไหลมาที่แดนกลางครับปั๊มบอลมาจากวันนี้สีทางด้าน
ของก่อนของก่อน โอ้ย
จาน
โมพิมายโค้งมาช่องนี้เอาละเว้ยแล้วยังไงแล้วอย่างไรโยกเข้าซ้ายแล้วก็ปังโอ้โห
เออ มือโปรดีมาก
ยังไม่ได้ครับนี่หลุดออกข้างไปครับนี่ผู้รักษาประตูต้องเคลียร์ครับสกัดออกข้างไปกับพี่
สามนาทีครึ่ง
ล้มบ่อยเกิน
น้อง
อย่าล้มลูกอย่าล้ม <laughs> ล้มสิบครั้งแล้ว
หมดแรงแล้วไง
เออลากทั้งวันเนาะมันไม่ไหว
ไม่เขาเป็นสายล้มค่ะ
<laughs>
แรงหมดไม่หมด เตะไม่ได้ ถ้าถ้าอยู่กองหน้าได้ฟาวตลอดเหรอ
เอาละครับนี่ น่าจะออกหลังไปครับต้องรีบต้องเร่งแล้วครับสำหรับทางด้านบัณฑิตอะคาเดมี่ครับเสือเหลืองเอาละครับกดบอลเล่นเร็วมาที่ฝั่งทางด้านแดนขวาครับนี่โอ้โห
บังบังบอล
จับบอลไม่ดีครับลูกออกข้างไป
มีเวลาอยู่เอาเสมอเสมอ เอาให้เสมอก่อน
บท บทกับไอ้ยูจีนมาได้ก็สุดยอดแล้ว
<laughs> ไอ้นั่นก็หมดแรงแล้ว
เด็กน้อยเด็กน้อยไม่มีตัวเปลี่ยนเลยค่ะ
โอ้ บทกับยูจีนมานี่
เออ เออกับยูจินก็เกือบตาย
ยูจินก็ไม่ธรรมดานะ
ยูจีนเนี่ยผมว่าจะเข้ามาชิงด้วยซ้ำนะตอน
เอาละครับทุ่มของทางด้านโมพิมาย
ใช่
แรกอ่ะ
เอาสิบอกว่า
บอลอยู่ที่ริมเส้นขวา
เซนกลัวยูจินกว่าอีก
เหมือนเด็กเขาไม่ไม่เต็มหรือเปล่า
ยังได้แจนเป็นจะแหวกแหวกไม่แหวกแหวก
เห็นเด็กถ้าเด็กเขาเต็มอะแข็งแรง
อุ้ยไอ้โบท
ไม่ได้ผ่านไม่ผ่านไหลมาช่องนี้ยังตัดไม่ได้ครับสำหรับโมพิมาย
ได้ได้ได้ใจเย็นใจเย็น
เด็กเขารวม
เป็นลูกทุ่มของทางด้าน
กองหลังโยน
อ่า
นี่ครับเสือเหลืองอย่างทางด้านทีมงาน
มันเลยไม่เข้ากัน
ตั้น
นี่แหละครับบัณฑิตอะคาเดมี่ครับฝั่งทางด้านแดนขวาไม่โยกจังหวะนี้โอ้โห
ตั้น
เสียบอลนี่แหละครับออกหลังไปออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านโมพิมายครับฝั่งทางด้านซ้าย ขยับมาที่เล่นนัมเบอร์เจ็ด โอเคใช้ความสามารถนี่ของแท้แล้วปั๊มบอลมาจังหวะนี้ยังอยู่ทางด้าน
เยี่ยม เอาเส้น
เอา
บัณฑิตครับปั๊มบอลหลุดออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของทางด้านเสือเหลืองครับจากทางด้านบัณฑิตครับด้วยเวลาที่เหลืออยู่เอาละครับแม่จะขึ้นเกมไปริมเส้นฝั่งทางด้านแดนขวายังไม่มีใครครับทุ่มมาให้เพื่อนที่แดนกลางบอล
ได้ได้ กองหลังโยนกองหลังโยนน้องโบ๊ทอย่าเพิ่งหลุด ค่อยรับ หลังได้หลังได้
โอ้จับบอล
แรกต้องตามไปแก้ไขครับตีนมาทางด้านกัปตันทีมไหลมาที่แดนกลางครับเสียบอล
โอ้เซไม่จ่ายบอลแบบนั้นก็
ออนเซน
ทางด้านนี่ครับโมพี่ไม้แล้วก็แม่แกควบมาแต่ทันไม่ทันแล้วโห หลุดออกหลังไปเสียแล้วครับ
โยนได้โยนเลยลูกจังหวะนี้มันจะหมดเวลาแล้ว
เอาละครับผู้รักษาประตูเคาะมาที่กัปตันทีม
เออ ไอ้ตั้งไอ้ตะกะตั้งอ่ะ
ขยับมาที่แดนกลางเอาเลยยังควบมาได้ตีบอลมาที่ฝั่งทางด้านแดนขวาเอาแล้ว
เอาเซนเติมขึ้นมา
นี่นะครับจะเป็นเกมบุกของทางด้านนี่นะครับแม่ทีมงานบัณฑิตได้หรือไม่แล้วก็สกัดออกข้างไปเป็นลูกทุ่มนี่นะครับของทางด้านเสือเหลืองอย่างทางด้านบัณฑิตอะคาเดมี่ครับฝั่งทางด้านริมเส้นฝั่งทางด้านขวาเอาเราจะได้
เอาเซนขึ้นมาช่วยคิดตั้นด้วยนะ
ตั้งฝั่งนี้
คืนเกมครับทุ่มมาที่แดนกลางโยกหลอกไปหนึ่งจังหวะเพื่อนเติมมาที่ฝั่งทางด้านแดนซ้ายอย่างทางด้านกัปตันทีมของเขาครับไหลมาช่องนี้ทันไม่ทันทันไม่ทันยังอยู่นี่นะครับต้องขอบอลคืนหลังมามันสั้นเกินไปต้องสกัดออกข้างครับสำหรับทางด้านโมพิมายเอาละครับยังอยู่ที่ทางด้านนี้แล้วครับแม่บัณฑิตทุ่มมาให้เพื่อนกัปตันทีมยกมาที่เสาสองถึงไม่ถึงยังไม่ผ่านศีรษะเซนเตอร์แบ็กของทางด้านนี้นะครับโมพิมายทิมมาฝั่งทางด้านแดนขวากัปตันทีมยังอ่านไม่ได้ดีมาฝั่งทางด้านริมเส้นเอาละครับจะเป็นช่วงท้ายๆนี่แหละครับแม่ของครึ่งเวลาหลังครับเอาละครับลูกทุ่มของทางด้านนี้แหละครับบัณฑิตอะคาเดมี่ครับทุ่มมาให้เพื่อนเคาะคืนไปอย่างทางด้านนี่นะครับแม่ผู้เล่นที่ตัวเล็กนี่นะครับเสียบอลทางด้านโมพิมายตีบอลขึ้นมาลำเลียงสามต่อสองเทปจังไหนเลี้ยงตัดเข้าในคืนมาที่ฝั่งทางด้านแดนขวาถึงไหมยังถึงครับมีตัวกลางไปกอบเล่นเอาละครับอยู่ที่ฝั่งทางด้านแดนขวาโยกตัดเข้าในแล้วก็ยังไงไหลๆคัดแบ็กมาแล้วก็ปังโอ้โห
ไม่คือ เติมเองเติมเองไปเองไปเอง เฮ้ยดูตัวนี้ด้วยนะ โอ้ จะไปเลี้ยงผ่านเขาได้ไงวะ
ไม่ได้ครับชนเสาจังหวะสองแล้วก็กดขวาพุ่งๆมาแล้วก็ปังยังไม่ได้ครับโตกลับไปแล้วครับสำหรับทางด้านบัณฑิตอะคาเดมี่ครับฝั่งทางด้านแดนขวาสองต่อสองอาลอยขึ้นไปฝั่งทางด้านแดนขวาโดนสกัดออ้กข้างไปครับ
โอ
เติมเอาเซนเติม
เอาละครับผู้ตัดสินให้เสียงสัญญาณมือ
ไม่เป็นไรเอาให้เต็มที่
ให้ให้สัญญาณมือทดเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาหลังสองนาที สองนาทีต่อจากนี้ เอาละครับท่านจะได้พบกับความสนุกสุดมันความตื่นเต้นครับนี่ด้วยเวลาที่เหลืออยู่เอาละครับเป็นลูกทุ่มนี่แหละของทางด้านทีมงานบัณฑิตอะคาเดมี่ครับฝั่งทางด้านแดนซ้าย ใหญ่ไหลมาไหลมาที่แดนหน้ายังไม่ผ่านโมพิมายโตกลับมาแล้วเอาเลยไซส์เท่ากันอยู่ที่แดนกลางบิดเข้าซ้ายมองหาเพื่อนยี่สิบสี่ตัดเข้าในเอาละครับยังไม่ผ่านกับกัปตันทีมยกยาวๆไปที่แดนบน
เออ จิ๋วตัวจิ๋ว โอ้เชน ยกไม่ได้อันนี้เลย
ยังไม่ผ่านนี่นะครับเซนเตอร์แบ็กไอ้หนุ่มรูปหล่อแล้วก็มงเฉียดมาฝั่งทางด้านแดนขวาเอาบุกจับเบิลอาทันไม่ทันอาทันไม่ทันอาทันไม่ทันจับบอลจังหวะแรกไม่ดีครับเสียบอลทางด้านโมพิมายแล้วก็ปล่อยบอลออกข้างไปครับ ทุ่มมาจังหวะนี้ครับแม่ติดผู้เล่นของทางด้านบัณฑิตครับนี่อาละไวโตกลับมาแล้วโมพิมายแดนขวานี่มีพื้นที่แต่ตีเข้ามาแล้วก็กดขวาแล้วก็ปัง
โอ้โห
ยังไม่ได้ครับนี่หลุดออกหลังไปครับน่าจะทัชบอลเป็นลูกเตะมุมของทางด้านโมพิมายครับมุมตรงฝั่ง
ตั้งฉีกออกฉีกออกฉีกออกจากเขา
พี่ไม่ยืนอยู่พี่
ทางด้านแดนขวา
ฉีกออกจากกองหลังเขาดิลูก
สัญญาณเริ่มขึ้นแล้วครับนี่จะขยับยังไง
ไปรับก่อนหมดเวลาแล้ว
ไหลมานี่นะครับมุมตรงฝั่งทางด้านแดนขวาครับยังจุกจิกจุกจิกกันอยู่ต้องเคลียร์เอาละเว้ยแดนบนมีใครไหม
เข้าบอล
บัณฑิตอะคาเดมี่บังบอลเอานี่นะครับโมพิมายทิ้งมาได้สวยมองหาเพื่อนไหลมาช่องนี้ไหลมาแล้วยังไงไหลคัดแบ็กมาเก็บตัดสินใจยิงครับเป็นลูกทุ่มครับของทางด้านโมพิมายครับ
ยังไม่ได้หรอกเข้าบอลไม่เป็น ไม่เข้าตั้งตัว
เอาละครับสัญญาณบอกว่าให้เล่นนี่แหละครับแม่ยังคึงอยู่ ยังเบียดยังบังกันอยู่คิกมาในปากประตูโอ้แกดูบอลแล้วก็ใส่ซ้า
คนเดียว โอ้โห
ย
เขาพลิกบอลอย่างสวยอ่ะ
เรียบร้อ
กองหน้าต้องไป
หมดเวลาพอดี
ย แล้วเป็นนี่แหละครับจังหวะสุดท้ายครับผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดหมดเว ลา ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีม โอ้โหนี่นะครับสุดมันครับเป็นทางด้านโมพิมายครับเป็นฝ่ายชนะทางด้านบัณฑิตอะคาเดมี่ครับด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับพี่น้อง
ดีกว่าไม่เสมอสองสองก็ได้สามสอง
เยี่ยมเยี่ยม
สัมภาษณ์สิสัมภาษณ์ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับหลังเกมเป็นยังไงบ้าง มาสัมภาษณ์สัมภาษณ์มีใครอยากพูดอะไรไหม สัมภาษณ์ไหมครับ อ๋อไม่สัมภาษณ์แล้วครับไปรับถ้วย
จำไปถ่ายวิดีโอนะ
ฮะ
ไปถ่ายวิดีโอนะ
ใส่ไปเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เยี่ยมมากลูกดีมาก เอากล้องไหม พ่อถ่ายรูปเลยเด้ออันนี้ถ่ายวิดีโอ
โอเคเก่งทุกคนเลยเยี่ยมครับ
โอเค หนูมาอยู่ข้างหน้าก็ได้ลูกมาอยู่ข้างหน้าเลยนี่
อะไรเนี่ยคนนั้นน่ะมาข้างหน้าเนี่ยมาอ้วนมาเร็วเร็ว
นี่มาอยู่ข้างหน้าเลยมาจะได้รอๆ
เอออ้วนมาเร็วอย่าเข้ามา
เออนี่มาอยู่ข้างหน้าเลยมา
อย่าบังอย่าบังนั่งนั่งนั่ง
ข้างหน้านั่งลงเลย
เออนั่งนั่งกับพื้นเลยกับพื้นเลย
เออน่ารัก
หนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เยี่ยมมากลูก
โอเคครับ
ครับนะ
โอ้ยอดยอด
สัมภาษณ์หน่อยครับมีใครให้สัมภาษณ์ไหมครับ
เออทัวร์นาเมนต์เลยเยี่ยม
เก่งมากลูกเก่งทุกคนเลย
สุดยอดสุดยอด ด้านสุดยอด
เก่งทุกคนเลยลูก
สุดยอดน้องเซน
อะไรสัมภาษณ์ไหมครับ เป็นไรลื่นเหรอ อ๋อ สไลด์ ปะ มีอะไรจะกล่าวไหมคะท่านผอ
สุดยอดครับสุดยอดครับวันนี้เด็กๆสู้มากครับ สู้มากครับทัวร์นาเมนต์แรกของปีหกเก้าครับรับรองว่าบัณฑิตอะคาเดมี่สู้ต่อไปแน่นอนครับเดินหน้าด้วยกันครับ
เอ้าทำไมมันไม่ติด